สวัสดีครับพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับจ่าเทืองนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ตาสีสร้อยนะครับ ตาสีสร้อยนะครับ ก็ เรามาพูดถึงพิฆาต ในไก่นะครับ พิฆาตในไก่ก็ส่วนใหญ่ คนจะรู้จาก ในเรื่องเกล็ดนะครับ แข้งเกล็ดแข้ง ของไก่ นะครับ เกล็ดแข้งลักษณะนี้ตีเจ็บ เตะลักษณะนี้ตีแม่น นะครับ คือลักษณะ ของเกล็ดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นขนนะครับ ที่เขาเรียกว่า นะครับ ไก่รักษาขนนะครับ เป็นไก่ เป็นพิฆาตของอีกอย่างหนึ่งของตัวไก่นะครับ ครับ ขนเหนียวนะครับ บางตัวนี่เตะมาเนี่ย5 ไฟแล้ว ขนไม่หักสักเส้นก็ยังมีนะครับ พี่น้อง ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง นะครับ ตาสีสร้อย นะครับ บางคนก็พูดถึงตาเนี่ย บางคนก็จะมองหานึกถึงนะครับ ตาปลาหมอนะครับ ตาปลาหมอตาย ของไก่เนี่ย นะครับ ก็ เรื่องของตาไก่เนี่ยนะครับ ก็มันจะ บ่งไปถึง ในความอดทนนะครับ ความเป็นตัวของตัวเอง นะครับ ความอดทน ความอึดของไก่ ถ้าพูดถึง ดวงตานะครับ ก็ มีอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ตาสีสร้อย เช่น ไก่สร้อยสีไหน ไก่สร้อยนะสร้อยไก่นะครับสร้อยหลังสร้อยคอเนี่ย นะสีไหน ดวงตาจะเป็นสีนั้น อันนี้เขาเรียกว่าตาสีสร้อย นะครับ ไก่สีเทาเนี่ยสร้อยเหลือง ตาก็จะเป็นสีเหลือง นะครับ ไก่สานะครับสร้อยขาว ดวงตาก็จะเป็น สีขาว เขาเรียกว่าสีสร้อย สีตามสร้อยนะครับ ลักษณะนี้ก็จะเป็น พิฆาตอีกอย่างหนึ่งของในตัวไก่นะครับ ก็บ่งบอกถึง นะครับ ความเป็นตัวของตัวเอง ความตื่นตัว ความอึด ความอดทนในตัวไก่ตัวนั้นนะครับ ที่ว่า สีสร้อยลักษณะนี้นะครับ พี่น้อง นะครับ บางคนนี่เรายัง ไม่ทราบ ชอบอย่างเดียวชอบตาสีปลาหมออย่างเดียว บางทีก็ หายาก นะครับ หายาก นะครับ ในคลิปนี้ก็แนะนำพี่น้องนะครับว่ายังมีอีก อย่างหนึ่งที่ พูดมานะครับ ก็คือตาสีสร้อย